ได้ห้าปีพ่อพ่อเขาปีที่เขาปีที่หกนะครับเรียบร้อยเมียเพิ่นว่าดีได้อยู่ห้าปี ได้เมียใหม่อยู่เกาหลีแล้วนะครับได้เมียใหม่อยู่เกาหลีแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้เมียใหม่ชื่อว่า ยาย นะครับเมียใหม่เพิ่นเป็นยายพุ่นเด้จักแบบใดนะครับโอ้โหได้เมียเมียไอ้เมียผู้อยู่ไทยเพิ่นว่าได้เมียเฒ่าผู้นี้ ได้เมียเฒ่าไปเฮ็ดอาราไบนำกันพ่อพ่อเมียเฒ่านะครับ ชื่อยายเวิร์นนะครับชื่อยายเวิร์นเมียใหม่เพิ่นน่ะชื่อยายเวิร์นนะครับเมียเพิ่นว่าสิเอาแบบใดสิเลิกสิลาจั่งใด นะครับมีลูกเต้านำกันสิเอาแบบใดรับผิดชอบจังใดเพิ่นว่า แบบใดจังใดเพิ่นว่า นะครับ ลุงนะครับชื่อลุงเด้อลุงเด้อเพิ่นนี่เป็นลุงเหรอเด้อนะครับโอ้อานาสิเอ้ยมาหาปีบ่น่าเลยนะครับอุตส่าห์ทนได้ตั้งห้าปี นะครับลุงใสลุงใสนะครับเอาจังไดลุงใส นะครับ เมียที่เพิ่นมีเมียใหม่ชื่อเวิร์นอยู่เกาหลีนี่ นะครับเฮ็ดอัลบั้มพ้อกันเพิ่นว่าเมียเพิ่นอยู่ไทยนะเพิ่นมาเว้าให้ผมฟังเฮ็ดอัลบั้มพ้อกันว่าซั่นได้กันว่าซั่น มาเกาหลีห้าปีเข้าปีที่หกเรียบร้อยแล้วสี่แล้วเซิงแล้ว นะครับผมสิเอาจังไดลูกเต้านี่สิเอาสิส่งบ่หรือจังไดบล็อกแล้วเมียว่าบ่มีโอกาสได้คุยกันเลยบล็อกแล้ว จักเมียใหม่บล็อกจักเพิ่นบล็อกเองหรือจังไดบ่ฮู้กันบล็อกเฟซบล็อกไลน์เรียบร้อยบ่ได้คุยนำกันเลยให้เปิดบล็อกคุยกันเปิดใจคุยกันว่าสิเอาจังได นะครับลุงใสลุงใสนะครับว่าสิเอาจังไดนะครับเฮ็ดอัลบั้มนั่นนะครับเฮ็ดอัลบั้มอยู่ภาคใต้เด้อลุงใสเนี่ย เฮ็ดอะไรอัลบั้มอยู่ภาคใต้เมียชื่อเวิร์นน่ะยายเวิร์นเอาจังไดครับไปไปปลดบล็อกคุยกันนะครับ สิสิสิเซิงใหม่จังไดแล้วก็ คุยกันคุยกันคันเรื่องนี้จะไปบอกมันก็บ่จบนะครับลุงใสลุงใสคันเรื่องนี้จะไปบอกมันบ่จบดอกนะครับให้เปิดเฟซอิหยังเปิดบล็อกคุยกัน เข้าใจกันคุยให้มันเข้าใจก่อนสิเลิกทีล่านะครับผม อยู่ในเกาหลีนี่ล่ะ นะครับผมฮู้ว่าเราอยู่ในเกาหลีนี่อยู่หม่องใดบ่ฮู้แต่ว่าคุณ วีรวุฒิเมาลี่นะครับ ชื่อหนึ่งเด้อชื่อเล่นนะครับผม เป็นคนจังหวัดนครพนมมาเกาหลีได้ห้าหกปีแล้วว่าซั่นนะครับมีลูกอยู่ไทยสองคนนะครับบอกเมียบอกหยัง ทุกช่องทางไหนได้ผมสิอ่านข้อความเด้อที่เพิ่นส่งข้อความมาให้ผม เอ่อเว้านี่ นะครับมีลูกอยู่ที่ไทยสองคน เมียและลูกติดต่อไม่ได้หนี้สินก็ไม่ยอมส่ง ไปใช้หนี้ ไปไปไปเกาหลีไปใช้หนี้เป็นแสนนะครับเอาเงินเป็นแสนนี่แหละมาเกาหลีนะครับ ที่ให้เมียไปกู้มาเกาหลีแต่รู้ว่าได้เมียใหม่แล้วคนเหนือ บล็อกเฟซเมียที่ไทยติดต่อไม่ได้ ตั้งแต่มาเกาหลีไม่เคยส่งเงินกลับบ้านเลยครับเพิ่นว่า เมียและลูกเดือดร้อนมาก เจ้าหนี้ตามทวง ส่วนส่วนแม่นายวีรวุฒิก็ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายแล้วนะครับแม่ป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้ายเด้อวีรวุฒิเมาลี่ซื้อหนึ่งนะซื้อเหรียญนะครับผม เอ่อ ให้ให้ประกาศให้หน่อยครับตามนี้ที่ผมพูดมานี่เพิ่นว่านี่ที่ผมบอกเมื่อนี่ตามนี้แหละครับนะ เอาแบบใดครับอุ้ยแม่เจ้ารู้สึกว่าล่าสุดนี่รู้สึกว่าล่าสุดนี่แม่เพิ่นเสียแล้ว ผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะระยะสุดท้ายนั่นแม่เพิ่นเสียละคุณหนึ่งนี่เนี่ยคุณหนึ่งเนี่ยคุณหนึ่งที่ผมบอกซื้อไปนี่นะครับผมนะคุณหนึ่งเจ้าอยู่หลืบใดเจ้าอยู่หมองไหนของเกาหลี เจ้าไปโพสต์บอกเมียเจ้าแล้วก็คุยกันสานะครับเรื่องลูกอีกนะครับคุยกันสานะครับลูกสองคนอีกนะครับผมหนี้สินอีกนะครับผมเจ้าอย่าไปนั่นเถอะนะครับผมเจ้าอย่าให้คนมาประกาศตามหาเถอะอายคนนะครับผมนะไปถอหนีเป็นแสนกับแป๊บเดียวอยู่เกาหลีน่ะคันหนีเป็นแสนน่ะ หนีเป็นแสนแป๊บเดียวอยู่เกาหลีน่ะเฮ็ดงานเดือนหาหกหมื่นหกเจ็ดหมื่นพุ่นคันแม่นเจ้าเฮ็ดงานสองคนกับเมียใหม่นั่นเดือนละแสนกว่าพุ่นหนีเป็นแสนนั่นใส่บ่เกินใส่บ่เกินปีไปใส่หาหกเดือนกับเบิดนะครับนะคุณหนึ่งนะ แบบใดจังใดเนี่ยนะครับไปติดต่อ ไปติดต่อเมียเจ้าเด้อนะครับผมคุยกันลูกสองคนอีกเงินลูกกับบ่ส่งให้จังใดเนี่ยนะครับบอกเมียเมียติดต่อบ่ได้เลยว่าซั่นคุณหนึ่งคุณหนึ่งนะครับผมนะไปติดต่อเมียลิโตนตอนนี้แม่เจ้าก็เสียแล้ว ตอนนี้แม่เจ้าก็เสียแล้วเจ้าก็ไป เจ้าหูอยู่บ่แม่เจ้าเสียแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ในเกาหลีเนี่ยผมหูจะอยู่ในเกาหลีนี่แหละอยู่เมืองใดบ่ฮู้หรอกแต่เจ้าคุณอยู่ในเกาหลีแน่นอน